ผู้มีบุญทุกคน
วันนี้เป็นวันเกิด ของพี่หน่อย แห่งหมู่บ้านชออมรพันธ์อมรพันธ์ ซึ่งเป็นประธานหมู่บ้าน เมื่อหมู่บ้านชออมรพันธ์ เขาขายเสร็จเรียบร้อยไปหมดแล้ว ก็ทำการเลือก บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นประธานหมู่บ้าน พี่หน่อยเป็นประธานหมู่บ้าน มีอุปนิสัยดังต่อไปนี้ ชอบช่วยบ้านนั้น ชอบช่วยบ้านนี้ อาศัยดี อาศัยช่วย อาศัย เสมอต้นเสมอปลาย อาศัยรากสูง
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
อาศัยรักดังกล่าวแล้ว
แล้วก็
เขาจะนั้นเป็นหลักของคน
แล้วก็
หนึ่งอยู่ที่ไหน ก็เป็นคนดี อยู่ที่ไหน ช่วยเสมอ อยู่ที่ไหนรักเสมอ
ที่ใช้
อยู่ที่ไหนก็เสมอต้นเสมอปลาย
กทม
เลยท่านเป็นประธานหมู่บ้านมาหลาย เวลาดังกล่าว มีสถานที่ นั่นก็คือว่ามีรายได้จาก การจัดตลาดชออมรพันธ์ดังกล่าว มีคนมาเยอะ และมีของมาขายมากมายตามตรอก
นี่ก็คือมาสอน
มี
เสีย
กิจกรรมทุกวัน
หลวง มาสอน
ทุกวันพระก็จะมี นิมนต์พระไปเทศน์ไปปฏิบัติธรรมดังกล่าว วันนี้เป็นวันเกิดของท่านต้องขออนุโมทนาสาธุ สุภาพสตรีผู้ได้รางวัลเสมาทองจันทร์ ผู้ได้รางวัลเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการ ผู้ได้รางวัลของผู้นำชุมชน ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรือง เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลิติ เอหิจิตตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลิติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลิติ